ความสำเร็จของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ คนเกิดวันอาทิตย์นะเขาจะมีความสำเร็จที่มันเกิดจากการที่เขาเนี่ย มุ่งมั่นคิดการใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ มีคนมาห้อมล้อม นะ คือคนวันอาทิตย์เนี่ย มีบารมีมาแต่เดิม คำว่าบารมีหมายถึงว่า คนน่ะ เขา มีทั้งความเคารพเกรงอกเกรงใจ แล้วก็ความ รักความเทิดทูน ดังนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่เด็กมาก็จะเป็นผู้นำ สามารถที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้คนถ้าเอาแบบเป็นรูปธรรมก็คือตอนเด็กๆมักจะเป็นหัวหน้าแก๊ง โตมาเป็นหัวหน้าห้อง เป็นประธานนักเรียนประธานนักศึกษา ทำงานก็จะเป็นหัวหน้าคน บางคนบอกทนศักยภาพตัวเองไม่ได้ไม่ต้องไปเป็นหัวหน้าใครแล้ว เป็นเจ้าของกิจการไปเลยเนี่ย คนวันอาทิตย์ ทีนี้ คนวันอาทิตย์นะ ด้วยลักษณะของการเป็นผู้นำเนี่ย เขาก็จะมีคุณสมบัติติดตัวข้อหนึ่งตามมาก็คือเป็นคนที่รู้จักการให้ คือเป็นคนที่ใจใหญ่ไม่คิดเล็กคิดน้อย คนมีน้ำใจอ่ะ จะซื้อใจคนได้ง่ายใช่ไหมคนวันอาทิตย์เป็นอย่างนั้น ใครๆก็อยากมา เป็นลูกน้อง <laughs> ใครๆก็อยากมาเป็นคู่ชีวิตอยากมาแวดล้อมอยากมาร่วมงานด้วยอ่ะ คือคล้ายๆกับว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ถ้ามีเพื่อนเพื่อนก็จะ รักในความเป็นคนมีน้ำใจ นะถ้ามีน้องหรือลูกน้องก็จะค่อนข้างเขาเรียกนะให้ ให้ใจอะนะเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลคนน่ะ ดีเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเลยนะ ดังนั้นลักษณะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ก็ต้องรู้ศักยภาพของตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นทำต่อไป อะไรที่ตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้านำ แล้วก็กล้าที่จะให้คนน่ะทำต่อไป คือคุณลักษณะคนวันอาทิตย์เนี่ย จะทำให้ก้าวไปสู่ที่สูงก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้ใน ลักษณะของ คุณสมบัติที่อาจารย์พูดมามันทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ย เป็นที่รักมากพอที่จะไปทำอะไรที่อยู่ในที่สูงได้เช่น มีตำแหน่งที่จะต้อง ดูแลรับผิดชอบคน มี ลักษณะของ สิ่งที่จะทำให้คนวันอาทิตย์ ครองใจคนได้มากก็คืออะไรไหม การที่เขาเนี่ย สร้างแรงบันดาลใจได้บางทีนะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มีคำพูดอะไรบางอย่าง ที่ ชักจูงทำให้คนน่ะเขาเกิดความรู้สึกฮึกเหิม นะเกิดความรู้สึกที่อยากจะ เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง อยากจะเข้ามา ร่วมงานกับตัวเองหรืออยากจะไปสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็น ของที่มีคุณค่าที่คนเขา เอาไปหยิบไปจับไปทำ ไปมีข้อคิดแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่า เออคนเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราหลายๆคนเนี่ยเมื่อก่อน เขายังไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้สร้างแรงบันดาลใจซะเยอะ งั้นแล้วถ้าเราได้เจอใครบางคนหลายๆคนแล้วเรารู้สึกว่าเขาสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างให้เราได้เนี่ย นั่นแหละคนวันอาทิตย์จะมีคุณสมบัตินั้นค่อนข้างเยอะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ เป็นคนที่เขาเรียกเล็งผลเลิศ คำว่าเล็งผลเลิศคืออะไรเวลาทำอะไรอ่ะ จะทำดีที่สุดเริ่มจากสมมตินะ จะเลือกคนสักคนมาเป็นคู่ชีวิตโอ้โหจะดูคนที่แบบ พยายามหาคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดอ่ะ จะพูดตรงๆคือสเปคสูงพอสมควร ถ้าจะทำธุรกิจ ใดๆก็แล้วแต่ จะเลือกของที่ดีที่สุด แพงไม่ว่าจ่ายเท่าที่ตัวเองจะจ่ายได้ ลักษณะคนวันอาทิตย์เป็นแบบนี้ เช่นสมมตินะคนวันอาทิตย์นะ จะไปซื้อข้าวซื้อของมาใช้เองอะไรก็แล้วแต่ จะซื้อข้าวซื้อของมาตกแต่ง หรือซื้อมาขายอะไรก็แล้วแต่ เอาแบบดีที่สุดแพงที่สุดเลยตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ เป็นของที่แพงสุดก็ต้องเป็นของที่มันดู เป็นที่หนึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ จะต้องทำอะไรแบบ มีมาตรฐานแบบมี ความอลังการคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ชอบอะไรที่ สง่างาม เพราะตัวเขาก็สง่างามไง มันจะสอดคล้องกลมกลืนกันไปหมดเลย เสื้อผ้าหน้าผมรถยนต์นาฬิกาเครื่องประดับอ c เซสซอรี่ง่ายๆนะ ถ้า เรา เห็นใครสักคนหนึ่งที่มีโปรไฟล์ที่มีบ้านมีอะไรที่มันดู หรูๆนะที่มันดูเหมือนกับยิ่งใหญ่นะ ส่วนมากเป็นคนวันอาทิตย์เป็นส่วนมากนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะ ได้ความเป็นเลิศ ต้องเป็นที่หนึ่งต้องดีที่สุดอะไรนะให้นึกถึงคนวันอาทิตย์ไว้ ด้วยองค์ประกอบของคนวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะนำเอา เอาความ กล้าคิดกล้าทำกล้านำของเขา ความมีน้ำใจที่ทำให้ดึงดูดให้คนเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันกับเขา ความที่เขา รู้จักที่จะทำอะไรแบบที่ดีเลิศเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดมันก็ดึงดูดให้คนที่ เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่พร้อมที่จะ อุดหนุนสนับสนุนไม่ว่าของจะแพงแค่ไหนอะ ก็จะมา ให้กับคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์นี่ จึงกลายเป็นคนที่ทำธุรกิจใหญ่ได้ ขายของแพงได้ อ้าวทำไมถึงทำอย่างนั้นได้ ก็เพราะว่าเขายอมที่จะลงทุน มาเยอะแล้วไง พอต้นทุนเขาเยอะใช่ไหม แล้วเขาก็มีคุณค่าเยอะตามต้นทุนนั้นด้วยคือเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือยนะคือเขาเนี่ย ลงทุนเยอะเพื่อให้ได้สิ่งที่ มันมี คุณภาพหรือความเลิศหรูอลังการเยอะเพื่อจะขายของให้ได้เงินเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าใครที่เข้าใจ แล้วก็จับตามองคนวันอาทิตย์จะรู้ว่า สิ่งที่คนวันอาทิตย์ทำนั้นนะไม่ได้สูญเปล่าหรือไม่ได้ เขาเรียกว่า มีมี ความว่างเปล่า ทุกสิ่งที่คนวันอาทิตย์สร้างขึ้นมาเนี่ย จะเป็นสิ่งที่สามารถ ที่จะเห็นได้เด่นชัดด้วยซ้ำ อ่ะง่ายๆถ้าเกิดว่าเราอะ อยากเด่นที่สุดเราก็ต้อง อยู่กับ คนที่เขาสร้างความโดดเด่น ใช้สินค้าที่โดดเด่น เราอยากสมบูรณ์แบบมากที่สุดเราก็ต้องอยู่กับ สิ่งที่ถูกสร้างมาให้สมบูรณ์หรือทำให้คนสมบูรณ์มากที่สุดถึงแม้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ใกล้เคียงร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนี่แหละลักษณะของคนวันอาทิตย์ดังนั้นเราพอจะนึกออกใช่ไหมว่า ถ้าเกิดเราเกิดวันอาทิตย์ถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย เขาเนี่ย จะทำในสิ่งที่มันเป็นเลิศอะ ด้วยคุณสมบัติอันใด ด้วยธุรกิจอะไรก็แต่เอาไปใช้ได้กับธุรกิจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฟ้นหาคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฟ้นหา ธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับ ที่จะมาทำเราให้มันเกิดศักยภาพสูงสุดเท่าที่วันอาทิตย์จะทำได้ ส่วนหนึ่งคือการเสริม เสริมศักยภาพของตัวเอง ให้มันเกิดเป็น พลังในการที่จะมี เมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นบวกกับมหาโภคทรัพย์เพิ่มขึ้นมาประกบกันก็คือการบูชาวัตถุมงคลเนี่ยในชิ้นเดียวอ่ะ ก็คือแม่นางโกยมหามนตราแม่นางโกยมหามนตรานะอาจารย์ปลุกเสกขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ย ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยได้บูชาแล้วสามารถที่จะได้พลังถึงความมีเมตตาความมีเสน่ห์คือคนเห็นแล้วรักชอบถูกใจ แล้วก็มีมหาโภคทรัพย์คืออยากจะเอาเงินเอาทองอ่ะ มาจ่ายมาอุดหนุนมาสนับสนุนมาร่วมทุนมาร่วมหุ้นอยากจะซื้อขายด้วยนั่นแหละ ดังนั้นแม่นางโกย Mahamontra นะในองค์เดียวนะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆนางกวักแต่ที่เป็นศีรษะเนี่ยจะมีศิวลึงนั่นหมายถึงว่าจะได้ทั้งความมีเสน่ห์อย่างแรง แล้วก็มหาโภคทรัพย์อย่างแรงมาผนวกรวมกันในองค์เดียวอาจารย์ให้บูชา เฉพาะคนวันอาทิตย์ที่ได้รับรู้รับฟังและเข้าใจนะเมื่อได้ไปแล้วนะแตะหน้าผากนึกถึงเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนนะแล้วไม่ต้องใช้คาถาพกพาใกล้ตัววันหนึ่งจะเป็นวันแห่งความสำเร็จและได้ครอบครองแม่นางโกย Mahamontra ขอให้ถึงวันนั้นโดยเร็ว